2,800
สวัสดีครับ วันนี้พา Ford Ranger 4 ประตู มาถ่ายของเหลวกันหน่อย ใช้งานมาเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้กี่ลิตรช่าง
ตัวนี้ใช้อยู่7 ลิตรครึ่งครับ
7 ลิตรเลยเหรอ
ใช่ครับ
มันใช้เยอะจังเลย นี่
ยังไม่ดำครับทำไมครับเขาดีครับ
ดำหรือยัง
ยางไม่เหนียวครับใช้ได้
ใช้ได้เหรอ
ยัง
เฮ้ยมันเกินระยะเลยเด้
คาร์ตอนดีครับคาร์ตอนดี
ดี
เอาตัว1,500ครับครับนะครับ
พัดต้นดี ผมเปลี่ยนตัวนี้แหละ
ตัวนี้ครับ
ใช่ คันนี้ เปลี่ยนอยู่นี่ประจำครับใช้คัสตอน
ไม่เปิดแอร์
ตัวนี้มันได้10,000 โลป่ะ
1 โล
อ๋อได้10,000 โลครับ ใช้7 ลิตรเลยเหรอ มันกระเทินมากเลยมันทำมาน่ะ
7 ครึ่ง
6 6 7 7 ครึ่งเอง
7 ครึ่ง
ที่เหลือครึ่งเหรอไว้ทำไม
งวดที่แล้วเอาไปไหนครับครึ่งหนึ่ง
โอ้ทิ้งเลยมั้ง
เห็นไหม ต้องไม่เอามาลูกไม่เอามา
<coughs> ถ้าถ่าย7 ครั้งนี่ เกือบจะได้เลยเนาะ
ไม่ได้
โอ้ยต้องไปเทสะสมไปแล้วไอ้ที่เหลือเนี่ย
สะสมไว้ก็สะสมเอาไว้ดิ
โอ้
นี่จะสั่งข้อแท้20,000 โล วิ่งสนุกเลย
20,000 โลเลยอะ
ใช่
ตอนนี้เวลาถ่ายทุกครั้งมันต้องมีเปลี่ยนผ้าอะไรนะ
เปลี่ยนสเก็นแต่นี่เป็นโอลิง
ประเก็นนี่ไหน อ๋อนี่เป็นโอลิง
อยู่แล้วมันต้องเปลี่ยน ก็จากมันขาดมันเปื่อยที่จะเปลี่ยนให้
เช็คช่วงล่าง รถคันนี้โอ้จำไม่ได้กี่ปีแล้วหรอก
ใช้จนลืม
จนเสร็จงวดแล้ว ส่งงวดจบแล้ว
จนเจ้า ตัวใหม่แล้วน่ะมันออกคันใหม่แล้วน่ะ
โอ้โห พาดูช่วงล่างกันหน่อยครับ โอ้คัสซีใหญ่มากเลยดูอ่ะ ดูคัสซี ไอตัวไหนวะที่พี่เก่งให้ผมมาเนี่ยตัวนี้บ่ เนี่ย ตัวนี้มันเล่นตัวได้อย่างนี้เหรอ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเล่นตัวได้อย่างนี้ไหม มันใช่ไหม มีช่างเป่ากรองให้ครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยเป่ากรองด้วย เอ๊ะไม่โฟกัสอีกแล้วนี่ ช่าง ตัวนี้มันเล่นตัวได้อย่างงี้ไหม ตัวเนี้ยเนี่ย
นี่นะ
นี่ไอ้กลมๆเนี่ย
อ้าวไม่ได้ครับ
ฮะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
มันต้องติดกันครับ
ที่แบบไหน
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่เนี่ยรอยมันขาดออก
ทำไมมันขาดเร็วแท้
ขาดครับเพราะมันมีคันหนึ่งเปลี่ยนแล้วรถกำนันอยู่บ้านโนนสว่างไปเปลี่ยนมาแล้ว
นี่
อยู่ที่ประมาณเกือบ 5,000
ตัวนี้นะ
ครับผม
ชิบหายแล้ว 5,000 เลยเหรอ
ครับ ไปเปลี่ยนอยู่ศูนย์นะ
โอ้ เป็นอยู่ศูนย์นะ
ครับ มันเป็นตัวถ่วงครับ
ท่วงอะไร
ตัวถ่วงไว้ไม่ให้เพลามันสั่น
แต่ขับไปมันก็ไม่ดังอะไรเลยล่ะ
ไม่ดังอาจจะมันจะอาจจะมีเสียงอาจจะเราไม่สังเกตก็ได้
อ๋อ
ตัวถ่วงครับ
5,000 เลย
ใช่
อยู่นี่ไม่มีเปลี่ยน
เดี๋ยวต้องลองถามเจ๊ว่าสั่งให้ได้ไหมอาจจะถูกกว่าหรือยังไงดูให้
มีอยู่
เดี๋ยวต้องลองหาดู
ไม่ไอตัวเนี้ยมันมีอยู่
ฮะ
ผมมีอยู่ ตัวเนี้ย
มีไหม
มี
สั่งมาแล้วใช่ไหม
ช่างเขาให้มา
อ๋อสภาพดีไหม
ใช้ได้เลย
ไม่ขาดอย่างนี้นะ
ไม่ขาด
ไม่ขาดก็เอามาเปลี่ยนสิครับ
ไม่ขาด
เห็นไหมเนี่ย มันหลุดหมดแล้วเนี่ย
เออ
ทำเกมมันต้องติดกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันอยู่ตรงไหนล้อมันนี่
มันอย่างนี้ไม่ได้
ช่างเก่งให้มาวันนั้นจักอยู่ตรงไหนหรอ
มันเหมือนตัวถ่วงมันรถ10 ล้อเราน่ะ
นะ
ใช่
เดี๋ยวต้องไปหาดูแล้ว
ทำไหม ไอ้ตัวเนี้ย
สวัสดีครับ
ไอ้ตัวนี้ต้องเปลี่ยนถ้าเกิด
สวัสดีครับผม
รีวิวด้วย
มีเอามาเปลี่ยนเลย
โอเคโอเค
ไหนโอ้ใช่ใช่ตัวนี้
วันนั้นกำนันไปเปลี่ยนเท่าไหร่ 5,000 เนาะอยู่ศูนย์
แพงอยู่แพงอยู่
ประมาณ 5,000
โอ้ 5,000ไม่อยู่อ่ะ6-7 พันในตัวนี้
นี่นะ
ใช่
อยู่ศูนย์นะ
แพงมากลองไปหาดูของเชียงกง
เห็นแกว่า
มี
ดูก็ได้
แกมีอยู่
อยู่ผมมีอยู่
นั่นแหละเอามาไว้เอามาเปลี่ยนเลย
มาเปลี่ยนเลย
นะ
มันจะดังก้องแกงก้องแกง
มันเป็นตัวถ่วงอ่ะ
เอา
เอา
อ๋อเดี๋ยวผมต้องไปหาก่อนเดี๋ยวหาได้ผมเอามาให้เปลี่ยน
ใช่
ไม่รู้ว่าผมเอาไว้ตรงไหน
ต้องหาเปลี่ยนครับหาไม่มีเกิดหาไม่เจอก็ต้องเปลี่ยนต้อง สั่งศูนย์
อืม อันนี้เราเติมอะไรนี่
ลมเช็คลมยางให้
อ๋อเช็คลมยางข้างหลังเติมเท่าไหร่
ฝั่งนู้นมัน40เดี๋ยวเราใส่น้ำมันเยอะ รถขนน้ำมันนะครับแต่น้ำมันนั้นรถไม่มี
ใช่ ช่าง
รถขนน้ำมันอย่างดีรถ มันรถไม่มี
ใส่เท่าไหร่
ข้างหน้าฝั่งนู้นมัน33เท่ากัน
เดี๋ยว
ทำอะไร
ช่างเดี๋ยวนี้ยังเป็นกู้ภัยอยู่ไหม
เป็นนะครับ
โอ้ เอาไม่เอานี่ออกบ่
เปลี่ยนกล้องก่อน
ผมเบื่อตรงเปลี่ยนกองตรงนี้แหละ มันเกะออกยาก โอ้ นี่ครับกองอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้7 ลิตรเท่าไหร่ ตัวเนี้ย
ตัวนี้อยู่ 1,850
อ๋อ1,850คุณเจวิเศษได้ดิทำเองวะ
นี่
ต้องต่อยาวๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้เหล็กป้องอ้อยเลยครับ เดี๋ยวผมถามหน่อยรุ่นไหนถ่ายง่ายสุดๆอ่ะ ถ่ายง่ายสุดๆรถกระบะ
ก็ ง่ายนะ
ฮะ
ดีแม็กตัวใหม่ก็ง่ายเพราะกองอยู่ข้างบนเครื่องกองข้างบน
ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มา
อ๋อ
1.9 กองมันอยู่ข้างเครื่องมันจะแคบจะออกยากเหมือนกัน
อ่า อ่า
กองก็อยู่เหมือนกันมันตัวเดียวกันแต่อยู่ตรงนี้
อ่า เอาออกข้างนี้เหมือนกัน
ออกข้างๆก็ได้ออกข้างบนก็ได้แล้วแต่คนถนัด
อ๋อเตฟอร์ดต้องออกตรงนี้เลย
ตรงนี้ กองตัวเดียวกัน
อืม
กอง 1.9 จะอยู่หลังปั๊ม
ครับ
หลังปั๊ม
ถ้ารีโวล่ะ
มีโว่อยู่ข้างล่างอยู่ตรงที่ดีแม็ก
อ๋อ นี่ครับ มันก็ยังค้างอยู่นะมันเกะออกมาก็ไม่หมดนั่นนะ เฮ้ย โอ้ลูกยางมันอยู่นั่นนะ ลูกยางติดอยู่ข้างในครับลูกยางติดอยู่ข้างใน ต้องบอกช่างแล้ว ใช่ลูกยางไหม เนี่ยมันติดอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ผมว่าน่าจะใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ไม่ใช่เป็นสปริง
แล้วมันคืออะไร
นี่สปริง
อ๋อ สปริงเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อมันคือสปริง โอ้งานเยอะเลยครับ ผมว่างานแบบนี้สบายมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันโยกอะไรวะ ทำไมรถมันโยกวะเมื่อกี้ ทำไมรถมันโยกวะ
ลิฟต์มันลง
ฮะ
ลิฟต์มันลง
เดี๋ยว
มัน save
อ๋อ
เอง
ผมว่าทำงานแบบนี้สบายเนาะ สบายกว่าช่างดิ สบายกว่าอู่ ถ่ายแต่น้ำมันเครื่อง แล้วก็ทำช่วงล่าง ด้วยนี่
ทำครับ
อ๋อพวกเบรกพวกอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับ
เออผมว่ามันสบายกว่าปะ
ยกเว้นผ่าเครื่องผ่าเกียร์ไม่ทำอย่างอื่นทำหมด
เนาะ สบายอยู่ เคยมีเคสเสียไหมเกลียวเสียไหม
ไม่
เพราะมันเป็นพลาสติกไม่ใช่เหรอ
ตั้งแต่ พลาสติกครับตั้งแต่เปลี่ยนมายัง ไม่มีเสีย
อ๋อ โอ้ตรงแน่นนั้นเลยนะ เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไป
อ้าวมีใครถ่ายแมคโครน้อยอีก
เจ ฮะ
ใครมาถ่ายแมคโครน้อยอยู่ช่องไหน
ทำรั้วที่ไหนครับ อ๋อ เปลี่ยนอะไรนะ
แล้วกองแอร์
อ๋อกองเอ ต้องเปลี่ยนตลอดใช่ไหม
เป่าก็ได้
อ๋อเป่าก็ได้
ผมมากก็ต้องเปลี่ยน
อยู่ที่ลูกค้านะ อยู่ที่ลูกค้าจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยน เป่าทำความสะอาดก็ได้กองนี้ก็เป่าก็ได้ครับ เพราะว่าใช้สัก กองอากาศนี่ถ่ายน้ำมันเครื่องสัก10 รอบก่อนยังค่อยเปลี่ยนใหม่
อยู่ที่ลูกค้า ใช้งาน
โอ้สกปรกมากเลยไม่ได้ล้างดูอะ ฮะ
ขอแมคโคร ให้ด้วยแมคโคร
ไม่เอาบัตรกรุงไทยมา จะให้ไปกดที่ไหนเนี่ย
แค่เสีย10 บาทเอง
แต่ถ้าบัตรนั้นมันไม่เสียไง
ไปหาให้เจอแล้วลูกตุ้มน่ะ
ฮะ
ไปหาให้เจอนะ
อยู่ตรงไหนวะผมว่าอยู่ในบ้านแหละ
คิดหนักเลยนะตัวเนี้ย
แพงเนอะ
<laughs> แพงครับ
โอ้
กำนันอยู่โคกสะอาดอ่ะก็ไปเปลี่ยนมาแล้วจะมาถามที่นี่แหละ ของแกพีที50
มันไหลไม่ทันนั่นนะ
บอกว่าที่นี่ไม่มีปุ๊บแกไปศูนย์เลย วันหลังแกมาถามว่าเครื่องถามแกว่าหมดกี่บาทหมด5,000 กว่าบาท
ผมว่ามันขาดเร็วไปนะ ขาดเร็วมากเลย
โอ้ต้นรถหมดงวดแล้วกี่ปีแล้วล่ะ
8 ปีเลยมั้ง
ครับ ตามยุคการใช้งานเหรอ
ตัวนั้นใส่ครึ่งลิตร นี่กระเทินจริงๆเลย ทำไมไม่ทำมามันเปรี้ยว
ทีนี้แค่7 ลิตรครึ่งนะประคัน8 ลิตรกว่านะ8 ลิตรครึ่ง
คันไหนรุ่นไหน
มิตซู
บ่
ตัวใหม่ เกือบ 9ลิตร
8 ลิตรเลย
ใช่
โอ้โห
มิตซูตัวใหม่เกือบ9 ลิตรนะ
เรียบร้อย โอ้สกปรกมากเลยผมไม่ได้ล้างห้องเครื่องมาครับ เสร็จเรียบร้อยครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พาไปดูซูเปอร์เกตครับผม